Hi น้องเจคอบ How are you? <laughs> จะไปแล้วเวะจะไปแล้วเวะได้ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค ต้องถ่ายหมวกแดงนะคะ อ่ะนาง ไหนนางในที่แล้วนาง นางในนี่นะนาง นางเลยลูกนางนางอืม เจคอบนางลูกอ่าเจคอบเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแมวม่วงให้เดี๋ยวแมวม่วงให้แป๊บนึง นี่เจคอบ shopping cart นี่เดี๋ยวนะคะ มันจะมีเข็มขัดเข็มขัดหน้าขังเล็กที่มีพาน้องเจคอบมา นั่งรถเข็นแบบนี้นะ ไปเลย แม่ตื่นเต้นค่ะไม่เคยพาเจคอบมานั่งรถเข็นแบบนี้เจคอบ ยิ้มหวานหวาน เจคอบว่าไอ้ไรนี่แม่ไม่เคยนั่งไอ้ไรนี่แม่ แม่ เจคอบนั่งดีๆลูก เอาไป อ่ะ โอเค ไปกันเลย วู้ฮู้ เจคอบก็จับจับเจคอบก็จับจับ อู้เจคอบเล่จังทุกคนเนอะ อู้เจคอบเล่เล่เล่อู้ เจคอบนางจับจับนะนี่เกาะฝั่งนี้แต่ลูกเกาะข้างหน้านี่ นี่ นี่เกาะข้างหน้าเออหน้านี่ เจคอบ มองนะคะมองไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอู้ อู้ <laughs> Is that new, Jacob? Yeah. Ooh. <laughs> Jacob, you okay?
ขนม เจคอบ <laughs> Are you okay? <laughs> เจคอบแหล่เราเดี๋ยวค่ะใส่กว่าใส่กว่า เอ๊ะเดี๋ยวไม่มาเล่นอ่าอาหารทะเลค่ะ Are you okay? เจคอบ <laughs> เดี๋ยวมาดูอาหารทะเลอืม เจคอบ <laughs> ไก่นั่นมีไหมไก่ไก่ไก่เขาขายไก่ เจคอบยิ้มหวานหวานนี่ติกลัวเออ กลัวเอออยู่ข้างนอกลูกกลัวเออหืม น้องกลัวเลย อย่าตุ่มดิกัดพ่อแม่จ้ะนะ <laughs> ครับ นี่ โคโคเมลอนที่ลูกชอบไหมโคโคเมลอน นี่ไงโคโคเมลอนที่ลูกชอบ นี่
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through The town.
เช็ดมือก่อนนะ อะไรเช็ดได้แล้วลูก เช็ดมือก่อนขนมเหรอ ก๊อฟนี่ก๊อฟ
So
อือหือ ได้กินขนมแล้วทุกคน
Those are gonna have to put those.
กินขนมไปเลย
And then this one too, I would take it to another one. Yeah. Yeah. But I don't these.
อือหือ professional แล้วตอนนี้
I would just
I just
Yeah.
To put up there over there.
Yeah. Yeah.
In between somebody's house.
กินขนมมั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 มกินขนมมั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 มโอ้ย โอ้ยกินนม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 ไหนฮะ กินนมไหนฮะ ให้ไม่ค่อยเก็บ ล้อไหม ล้อ โอ๊ยโอ๊ยอยากกินอยาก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 กินลูกอยากกินชอบไหมชอบไหมลูก อ่าเดี๋ยวแม่ซื้อให้ตัวหนึ่งนะข้าวหนมก๊อบอ่ะ เย้ ยิ้มหวานมาเอ้าเอ้าเอ้า นั่งดีๆแล้วหน่อย อันอะไรก็น้องก๊อฟเสื้อ นั่งดีๆแล้วนั่งดีๆนั่งตรงๆ อ่าฮะ บายเจ๊ก๊อฟบายบาย เห็นอะไรใครเห็นนะใครไม่รู้ ไปน้องก็ไปไปดูรองเท้ากันแล้วไปนี่นะ ว้าย อันนี้โอ้แต่ว่าไซส์ใหญ่นะคะ นี่สำหรับเด็กใหญ่ เบอร์เจ็ดแปดนี่ใหญ่มาก อันนี้สำหรับเด็กใหญ่นะ ก็ยังใส่ไม่ได้จีเดี๋ยวไม่ค่อยซื้อให้ ไปกันเถอะ ว่าปือกับ หืมลูกอีแรงอะไร ลูกอีแรงอะไร เจคอบ <laughs> เฮ้
I'm not saying next time.
เจคอบ
I definitely wasn't.
จ่ายตังค์กันค่ะ
There's a reason my mom called me Tigger.
Tigger? Oh, full of energy?
Oh yeah. My brother was Pooh Bear and I was Tigger.
I see. I think I was more Eeyore.
<laughs> Eeyore? That was my grandpa. That was my
ซื้อของเสร็จแล้วกลับบ้านกันค่ะ ชี Thank you. <laughs> กลับบ้านกันเถอะ โอ้ Hi เจคอบ เอ้ยนั่งกินนมไป